ยินดีต้อนรับกลับสู่ Moto Strom จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับรถยนต์สุดฮอตบนท้องถนน และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Isuzu mu-X 2025 ใหม่ล่าสุด SUV สุดแกร่งที่ออกแบบมาเพื่อการผจญภัยของครอบครัวพร้อม DNA สายลุย และความสะดวกสบายแบบทันสมัย Isuzu mu-X 2025 คือ SUV ขนาดใหญ่ ที่พัฒนาบนพื้นฐานเดียวกับกระบะคู่ใจอย่าง D-Max ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและสมรรถนะลุยทางโหดรุ่นใหม่นี้ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง และความหรูหราได้อย่างลงตัวเหมาะทั้งขับในเมืองและออกนอกเส้นทางเป็นรถที่โดดเด่นในตลาด SUV ด้วยความน่าเชื่อถือความสามารถในการขับเคลื่อนและความคุ้มค่า ดีไซน์ภายนอกมาในสไตล์ดุดัน และทันสมัยกระจังหน้าใหม่ไฟหน้าเลดเส้นสายตัวรถดูบึกบึนโดดเด่น ทุกมุมมองล้ออัลลอย 20 นิ้ว และไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ช่วยเพิ่มความหรูหราให้รถคันนี้ดูเท่ยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารกว้างขวางมา พร้อมเทคโนโลยีทันสมัยหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลเบาะหนังพรีเมียม และพื้นที่เก็บสัมภาระที่เหมาะสำหรับครอบครัวหรือทริปเดินทาง Isuzu ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัย ด้วยระบบ ADAS ที่ให้ฟีเจอร์อย่าง Adaptive Cruise Control Blind Spot Monitoring และ Lane Keep Assist ด้านสมรรถนะ MU-X มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตร ให้กำลังประมาณ 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมระบบล็อกเฟืองท้าย หลังให้ความมั่นใจในการลุยทุกเส้นทาง ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 1,599,000 บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และอุปกรณ์ MU-X เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนรักการเดินทางจุดเด่นอยู่ที่ความทนทานระบบความปลอดภัยขั้นสูงความสามารถลุยทางและห้องโดยสารที่หรูหรา จบกันไปแล้วสำหรับรีวิววันนี้ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Moto Strom แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยขับขี่อย่างมั่นใจสวัสดีครับ